มาสิคะ ดาวน์โหลดเกมเราตอนนี้ มาเก็บลูกแอปเปิลและสร้างสโนไวท์ในแบบของคุณกัน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีหนูครอบครัวหนึ่ง พวกเขาเป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก ฟินดิกหนูตัวเล็กที่สุด แตกต่างจากเหล่าพี่ชายและพี่สาวมาก เขาตัวเล็กและมีสีขนไม่เหมือนพี่ชายและพี่สาวเลย ที่จริงขนสีน้ำตาลอ่อนและดวงตาเข้มของเขาทำให้เขาดูมีเสน่ห์มาก โชคร้าย เขาแสนจะขี้อายเพราะเรื่องรูปลักษณ์ของตนทำให้เขาขาดความสุข
ทำไมข้าไม่มีขนสีเทาและดำเหมือนพี่น้องเล่า ข้าตัวเล็กแล้วก็อ่อนแอด้วย แล้วจะปกป้องตัวเองในป่าได้ยังไงกัน ฮะ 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 เออเอออืม เออเอออืม อืมอืม เออใครอยู่ที่นั่นน่ะ
เขาเริ่มกลายเป็นคนหวาดกลัวทุกสิ่ง กระทั่งใบไม้หล่นบนพื้นเขาก็สะดุ้งโหยง แม่ของเขาพยายามกระตุ้นให้เขากล้าหาญเสมอ
ทำไมลูกถึงกลัดกลุ้มนักเล่า สัตว์ทุกตัวถูกสร้างเพื่อเหตุผลที่ต่างกัน บางทีวันหนึ่งลูกจะเข้าใจ จงอย่าได้ทุกข์ใจไปเลย มาเถอะน่ามาให้แม่หอมที อืม
แต่ฟินดิกไม่ได้รับกำลังใจที่เขาต้องการหรือมีใจสงบเลย แม้แต่พี่ชายและพี่สาวก็ล้อเขา วันหนึ่งเขามีความคิดขึ้นมา
ปล่อยเรื่องนี้ไว้นานไม่ได้แล้วข้าต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้หากข้าหวาดกลัวมากจริงๆและหากข้าปกป้องตัวเองไม่ได้ข้าจะไปหาราชสีห์ข้าแน่ใจว่าเขาสามารถปกป้องข้าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้
ทันใดนั้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ตรงปากถ้ำของราชสีห์ ราชสีห์เจ้าป่านอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ นอนและอาบแดดไปด้วย
อืม
ฟินดิกตรงไปหาราชสีห์และแตะจมูกเขา
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเออเออท่านราชสีห์เออเออสวัสดีโปรดอภัยให้ข้าที่ปลุกท่านจากนิทรา
ราชสีห์แสนโกรธเคืองที่ฟินดิกปลุกเขาตื่นจากการงีบหลับ
อืมเจ้าเป็นใครกันเจ้าตัวน้อยทำไมถึงมารบกวนการนอนหลับของข้า
ข้าข้าชื่อหนูฟินดิกขอรับข้าข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะขอร้องท่าน
บอกมาสิว่าเรื่องอะไรที่สำคัญมากมายนักเสร็จแล้วข้าจะได้กลับไปงีบต่อไงล่ะ
ราชสีห์สะบัดตัวยืนขึ้น เขาจ้องมองฟินดิกด้วยความหงุดหงิด ความจริงหนูฟินดิกกลัวมากที่โดนเจ้าป่าจ้องเขม็ง เขาตัวสั่นด้วยความกลัวจริงๆ แต่เขาต้องรวบรวมความกล้าและเล่าสถานการณ์ของเขา
เออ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  อย่างที่ท่านเห็นน่ะข้าเป็นหนูตัวเล็กๆและข้ากลัวป่ามากๆได้โปรดอนุญาตข้าอยากจะให้ท่านคุ้มครองข้าช่วยข้าและไม่แน่วันหนึ่งข้าจะสามารถช่วยเหลือท่านบ้าง เอ้ย
ราชสีห์คำรามเสียงดัง พยายามกลั้นหัวเราะอย่างหนัก
ว่าไงนะจะช่วยข้าเหรอ หากโดนอุ้งเท้าข้าปัดทีเดียวเจ้าก็ปลิวหวือไปในอากาศแล้วล่ะ ไปให้พ้นก่อนที่ข้าจะโมโหกว่านี้กลับไปซะ
ด้วยความอับจนเหลือแสนหนูฟินดิกจึงกลับบ้านไปและนั่งทำใจอย่างเศร้าสร้อย
ข้าเคยเป็นประโยชน์บ้างไหมนะข้าต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยอ่ะแต่อะไรอ่ะ
วันต่อมาราชสีห์กำลังสำรวจป่าเขาติดกับดักนายพรานโดยบังเอิญ เขาพบว่าตัวเองแขวนอยู่บนต้นไม้ เขาคำรามอย่างเดือดดาล เสียงคำรามของเขาดังไปทั้งป่า สัตว์ทั้งหมดได้ยินเสียงและพากันไปค้นหาว่ามันคืออะไรแต่เพราะพวกมันกลัวราชสีห์พวกมันจึงไม่อาจช่วยเขาได้ราชสีห์ผู้น่าสงสารดิ้นรนอยู่ในตาข่ายกระนั้นขอบคุณสวรรค์ที่นายพรานยังไม่มาถึงเพราะมันยังเช้าอยู่มากเมื่อหนูฟินดิกได้ยินเสียงร้องคำรามเขาและเหล่าพี่น้องไปค้นหาดูว่ามันคืออะไร เขาเป็นกังวลมากกับสิ่งที่ได้เห็น ทันใดนั้นเขาก็หาวิธีแก้ได้แม้เขาจะตัวเล็กแต่เขายังฉลาดมากด้วย เขาวิ่งตรงไปยังต้นไม้ที่สิงโตถูกแขวนอยู่
เฮ้ฟินดิกเจ้าจะไปไหน อย่าเข้าไปใกล้เขานะ
หนูฟินดิกปีนขึ้นต้นไม้และกัดตาข่าย
เขาจะทำอะไรนะเขาบ้าไปแล้ว
แล้วเข้าพี่ชายพี่สาวของข้ามาช่วยข้าเถอะหากเราช่วยกันกัดตะข่ายเนี่ยเราสามารถช่วยสิงโตก่อนนายพรานมาถึงได้
พี่ๆทั้งหมดกระโจนไปบนตาข่ายและกัดมันขาดพอตาข่ายหล่นลงพื้น ราชสีห์ยืนขึ้นแล้วร้องคำรามลั่น สัตว์อื่นๆทั้งหมดซ่อนตัวหลังต้นไม้แน่นอนยกเว้นหนูฟินดิก ราชสีห์เดินเข้ามาหาหนูฟินดิก
อืม อ่ะเจ้าฟินดิกน้อยเจ้าฉลาดเสียจริง เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้
หนูฟินดิกค้อมหัวให้ราชสีห์
เป็นเกียรติที่สามารถช่วยเหลือท่านเจ้าป่าได้ขอรับ
ราชสีห์ที่ยืนตรงหน้าหนูฟินดิกรู้สึกละอายใจ
ฟินดิกข้าผิดเองล่ะ ข้าคิดว่าเจ้าตัวเล็กมากคงจะช่วยอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าทำร้ายเจ้ากระนั้นข้าไม่ควรดูถูกใครๆอีกนะ
เป็นเพราะท่านข้าถึงกล้าและมั่นใจและข้าก็บรรลุเป้าหมายสำเร็จแล้วด้วยอ่ะ
นายพรานใกล้จะมาถึงที่นี่แล้วไปเร็วไปถ้ำของข้าเราไปคุยกันที่นั่น
ตามที่ท่านปรารถนาราชาข้า
ราชสีห์และหนูฟินดิกต่างมุ่งหน้าไปยังถ้ำ ระหว่างทางราชสีห์เริ่มสอนหนูฟินดิกถึงวิธีการเป็นคนกล้าหาญมากขึ้น
ฟินดิก ข้ากำลังคิดว่าหากเจ้าต้องการข้าสามารถแบ่งให้เจ้าอยู่ในถ้ำของข้าได้ เจ้าว่าไง
จริงๆเหรอ ขอบคุณท่านมากเลย ได้อยู่กับท่านข้าจะสบายและยิ่งใหญ่ ด้วยวิธีนี้ข้าสามารถอยู่กับแม่และพี่น้องยามเมื่อต้องการได้อีกด้วย
ราชสีห์ได้เรียนรู้ว่าไม่ควรดูถูกใครๆอีกต่อไป และหนูฟินดิกก็ได้เรียนรู้ว่าไม่แย่เลยที่แตกต่างจากคนอื่น พวกเขากลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
มาสิคะ ดาวน์โหลดเกมเราตอนนี้ มาเก็บลูกแอปเปิลและสร้างสโนไวท์ในแบบของคุณกัน